ผักชีโรยหน้า คุณนึกถึงอะไรคะ ความสวยงามจอมปลอม หรือแค่การตกแต่งอาหาร แต่เชื่อไหมคะว่า ผักใบจิ๋วที่เราชอบเขี่ยทิ้งนี่แหละ คือสุดยอดสมุนไพรโบราณที่มีประวัติยาวนานกว่า 3,500 ปี มีความลับทางเคมีซ่อนอยู่ทุกอณู ตั้งแต่รากที่หอมกรุ่น ไปจนถึงเมล็ดที่ใช้เป็นยา วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันค่ะว่า ผักชีมีดีกว่าแค่โรยหน้าขนาดไหน ตามมาหาคำตอบกันเลย สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รัก ยินดีต้อนรับสู่ World Ingredient Library แหล่งรวมเรื่องราวของวัตถุดิบอาหารที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก เราไม่เพียงแต่เล่าประวัติศาสตร์ แต่เราจะพาคุณเจาะลึกไปถึง DNA ของวัตถุดิบแต่ละชนิด วันนี้เราขอนำเสนอเรื่องราวของผักสีเขียวที่ทุกคนรู้จักดี แต่มีไม่กี่คนที่รู้ความลับเบื้องหลัง นั่นก็คือ ผักชีค่ะ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดินทางอันน่าทึ่งในโลกแห่งกลิ่น และรสชาติที่ซับซ้อนของสมุนไพรคู่ครัวไทยชนิดนี้กันเลยค่ะ แม้ว่าคนทั่วโลกจะมองว่าผักชีคือสัญลักษณ์ของอาหารไทย แต่จริงๆ แล้วผักชีไม่ได้มีถิ่นกำเนิดในบ้านเราค่ะ จุดเริ่มต้นโบราณ ผักชี Coriandrum sativum L มีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมในแถบเมดิเตอร์เรเนียน เอเชียตะวันตก และอินเดีย มีหลักฐานทางโบราณคดีพบว่ามีการใช้ผักชีในประเทศอียิปต์โบราณมานานกว่า 3,500 ปี โดยถูกใช้ทั้งในพิธีกรรมทางศาสนาและเป็นยา ชื่ออันเป็นที่มาคำว่า coriander ในภาษาอังกฤษมาจากภาษากรีกโบราณว่า coris ซึ่งแปลว่าแมลง เนื่องจากเมล็ดผักชี ลูกผักชี ในสมัยก่อนมีกลิ่นเฉพาะตัวที่บางคนรู้สึกว่าคล้ายกลิ่นแมลง แต่พอผักชีมาถึงเอเชียก็ถูกพัฒนาสายพันธุ์จนมีกลิ่นหอมสดชื่นขึ้นมากค่ะ การเข้าสู่ครัวไทย ผักชีเข้ามามีบทบาทสำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และกลายเป็นรากฐานของอาหารไทย โดยเฉพาะรากผักชีที่เป็นส่วนประกอบหลักของสามเกลออันทรงพลัง ผักชีคือหนึ่งในพืชผักมูลค่าสูงในตลาดเกษตรของไทยเลยค่ะ ราคาที่ผันผวน ผักชีเป็นพืชอายุสั้น ปลูกง่าย แต่มีความอ่อนไหวต่อสภาพอากาศมาก ทำให้ราคาสามารถพุ่งสูงขึ้นได้เป็นประวัติการณ์ในช่วงขาดแคลน จนเคยถูกขนานนามว่า ผักทองคำเลยทีเดียว การค้าโลก มูลค่าทางเศรษฐกิจที่แท้จริงของผักชี อยู่ที่เมล็ดผักชี coriander seed และน้ำมันหอมระเหยผักชีค่ะ เมล็ดผักชีเป็นเครื่องเทศสำคัญในอาหารอินเดีย ตะวันออกกลาง และยุโรป โดยน้ำมันสกัดจากเมล็ดถูกใช้ในอุตสาหกรรมยาและน้ำหอม เนื่องจากมีสารลินาโลที่มีราคาสูงค่ะ ตลาดไทย ในไทย แหล่งปลูกสำคัญ เช่น ราชบุรีหรือนครปฐม สร้างรายได้งามให้เกษตรกร เพราะผักชีถูกใช้บริโภคทุกส่วน ตั้งแต่ราก ลำต้น ใบ จนถึงเมล็ด ทำให้ไม่มีส่วนไหนต้องทิ้งเลยค่ะ ผักชีเป็นแหล่งรวมสารเคมีที่น่าทึ่งค่ะ โดยสารสำคัญที่ทำให้ผักชีมีคุณสมบัติโดดเด่นคือ ลีนาลอล ลีนาโลออล สารสำคัญหลักที่พบในลูกผักชีหรือเมล็ดผักชี สารนี้ทำให้เกิดกลิ่นหอมคล้ายมะนาว และมีฤทธิ์เด่นในการขับลม แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ และมีคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรียหลายชนิด คอริแอนทริน เป็นสารสำคัญที่ถูกศึกษาในทางเภสัชวิทยา ว่ามีส่วนช่วยในการลดระดับน้ำตาลในเลือด วิตามินเคที่สูงมาก ผักชีเป็นหนึ่งในพืชที่มีวิตามินเคสูงที่สุด ซึ่งวิตามินเคมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในกระบวนการการแข็งตัวของเลือด และการบำรุงสุขภาพกระดูก การใช้ผักชีให้เกิดรสชาติและกลิ่นสูงสุดในทุกส่วน มีเคล็ดลับที่ต่างกันค่ะ 1. ราก The Essence รากผักชีคือส่วนที่ให้กลิ่นหอมเข้มข้นที่สุด ใช้สำหรับทำสามเกลอ รากผักชี กระเทียม พริกไทย เคล็ดลับคือต้องทุบรากให้แตกละเอียดก่อนนำไปตำ จะช่วยให้กลิ่นหอมและรสชาติออกมาอย่างเต็มที่ เหมาะสำหรับหมักเนื้อหรือทำน้ำซุป 2. เมล็ด The Spice ลูกผักชีควรนำไปคั่วให้หอมก่อนบดเสมอ การคั่วจะกระตุ้นน้ำมันหอมระเหย ลินาโลให้เด่นชัดขึ้น ทำให้มีกลิ่นหอมอบอุ่นและลดกลิ่นฉุนลง ใช้เป็นส่วนผสมหลักในเครื่องแกงเผ็ดและผงกะหรี่ 3. ใบ The Finisher ใบผักชีควรใช้โรยหน้าในนาทีสุดท้ายก่อนเสิร์ฟเท่านั้น เพื่อให้สีเขียวสดและกลิ่นหอมฉุนอยู่ครบถ้วน หากใส่ตั้งแต่แรก ใบจะเหี่ยวและกลิ่นหอมจะจางหายไปหมดค่ะ ผักชีไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องครัว แต่ยังเป็นฮีโร่ในชีวิตประจำวันของเราด้วยค่ะ ยาและสปา เมล็ดผักชีถูกใช้เป็นยาแก้ปวดฟัน บำรุงกระเพาะอาหาร และช่วยย่อย น้ำมันหอมระเหยถูกใช้ในอุตสาหกรรมสปา เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ดีท็อกซ์โลหะหนัก Potential Heavy Metal Detox มีงานวิจัยที่น่าสนใจ ศึกษาคุณสมบัติของผักชี ในการช่วยขับโลหะหนักออกจากร่างกาย เนื่องจากโครงสร้างทางเคมีของสารบางตัวในผักชี อาจมีความสามารถในการจับกับโลหะหนักได้ chelation ทำให้หลายคนนิยมดื่มน้ำผักชีเพื่อจุดประสงค์นี้ ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกาย สารสกัดจากผักชีถูกนำไปใช้ในผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายและน้ำหอม เนื่องจากมีคุณสมบัติในการต้านเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์ ผักชีเป็นสมุนไพรที่ดีต่อร่างกายมากค่ะ แต่ก็มีข้อควรระวังบางประการ ประโยชน์ต่อระบบย่อยอาหาร รากและเมล็ดช่วยกระตุ้นต่อมในกระเพาะอาหารและลำไส้ เพิ่มการหลั่งน้ำดี ทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น ช่วยแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ ดีต่อดวงตาและผิว ผักชีมีวิตามิน A และเบต้าแคโรทีนสูงมาก ช่วยบำรุงสายตา และมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องผิวจากความเสียหายของอนุมูลอิสระ ข้อควรระวังที่สำคัญ ผู้ป่วยโรคไต มีข้อมูลแชร์กันว่า น้ำผักชีช่วยล้างไต ซึ่งเป็นความเชื่อที่ผิดค่ะ ผู้เชี่ยวชาญยืนยันว่า การดื่มน้ำผักชีต้มในปริมาณมากๆ อาจทำให้ไตทำงานหนักเกินไป และผักชีบางชนิด เช่นผักชีฝรั่ง มีกรดออกซาลิกสูง ซึ่งอาจเพิ่มความเสี่ยงของนิ่วในไตได้ ก่อนการผ่าตัด ผักชีอาจส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลง ดังนั้นผู้ที่กำลังจะเข้ารับการผ่าตัด ควรหยุดบริโภคผักชีและสมุนไพรอื่น ๆ ที่มีผลต่อการแข็งตัวของเลือดอย่างน้อย 2 สัปดาห์ มาสรุปและเจาะลึกสุดยอดข้อมูลที่ทำให้ผักชีเป็นยิ่งกว่าผักโรยหน้าค่ะ ผักชีกับสารต้านเบาหวาน Anti-Diabetic Agent ข้อมูลเชิงลึกชี้ว่าสารสกัดจากเมล็ดผักชี มีความสามารถในการกระตุ้นการหลั่งอินซูลิน และเพิ่มการใช้กลูโคสของร่างกาย ซึ่งมีศักยภาพสูงมากในการช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยเบาหวาน นี่คือเหตุผลที่ผักชีไม่ควรมองข้ามในฐานะสมุนไพรเพื่อสุขภาพ ผักชีกับอาการแพ้ The Great Divide ผักชีเป็นพืชที่มีปรากฏการณ์ทางพันธุกรรมที่น่าสนใจมากค่ะ มีคนประมาณ 10-21% ของประชากรโลกที่ถูกกำหนดโดยยีน ให้รับรู้ว่าผักชีมีรสชาติคล้ายสบู่ หรือกลิ่นเหม็น ปรากฏการณ์นี้เกิดจากยีนรับกลิ่นที่ชื่อว่า OR6A2 ที่ไวต่อสารอัลดีไฮด์ที่พบในผักชี ดังนั้นไม่ใช่ทุกคนที่ไม่ชอบผักชีจะเป็นคนเลือกกิน แต่เป็นเรื่องของพันธุกรรมค่ะ แหล่งวิตามินซีสูงสุดในโลกโบราณ ผักชีใบสด 100 กรัม มีวิตามินซีสูงถึง 27 มิลลิกรัม ซึ่งเป็นปริมาณที่สูงมากสำหรับพืชผัก ทำให้ในอดีตผักชีถูกใช้เป็นยาแก้หวัด และยาบำรุงธาตุที่ทรงประสิทธิภาพมาก นี่คือความลับทางโภชนาการที่เราชอบมองข้ามไปค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับการเจาะลึกผักชีแบบที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน ต่อไปนี้เวลาที่คุณเห็นผักชีโรยอยู่บนจานอาหาร หวังว่าคุณจะมองเห็นคุณค่าและประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่า 3,000 ปีที่ซ่อนอยู่ในใบเล็กๆนั้นนะคะ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันไป อยากชวนทุกคนมาพิสูจน์ทฤษฎียีนผักชีกันหน่อยค่ะ คุณเป็นคนกลุ่มที่ชอบกลิ่นผักชีสุดๆ หรือเป็นกลุ่มที่รู้สึกว่ามันเหม็นเหมือนสบู่ คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะคะ ว่าคุณเป็นคนกลุ่มไหน และอย่าลืมนะคะ กดไลค์ให้กับคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานที่ทุ่มเทค้นคว้าข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้มาฝากทุกคนค่ะ ที่สำคัญที่สุดคือการกดติดตามช่อง World Ingredient Library และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพราะที่นี่คือแหล่งรวมเรื่องราวของวัตถุดิบ ที่เราเชื่อว่ามันคือรากฐานของอารยธรรมมนุษย์ และเราจะพาคุณไปค้นพบความลับที่ยังไม่มีใครรู้ ขอบคุณที่อยู่กับเราจนจบนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ที่เราจะพาคุณไปสำรวจวัตถุดิบที่น่าทึ่งกว่านี้อีกหลายเท่าตัวค่ะ บ๊ายบาย